สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับทุกคน ตอนนี้นะฮะก็เวลาประมาณ ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ แต่ยังสว่างอยู่เลยทุกคน ดูบรรยากาศทุ่มหนึ่งนะฮะ ดูบรรยากาศทุ่มหนึ่งวันนี้เป็นวันหยุดนะฮะ ถนนค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะครับเป็นวัน ที่สิบนะฮะเป็นวันอาสาฬหบูชานะครับ คนเขาคงไป เวียนเทียน ที่วัดนะฮะนี่คือบรรยากาศยามเย็นนะครับทุกคน นี่ เป็นบรรยากาศยามเย็นที่ เป็นวันหยุดยาวนะครับ บรรยากาศยามเย็นวันหยุดยาวแต่ยังแบบสว่างสว่างอยู่เลย นะฮะ พอดีผมจะเดินไปถ่ายคลิปที่วัดนะฮะก็เลยแบบ ถ่ายบรรยากาศบนสะพานให้ทุกคนเห็นสักหน่อยหนึ่งนะฮะ ว่าวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะเงียบ แต่ไม่เหงานะฮะทุกคน วันนี้ค่อนข้างที่จะเงียบแต่ไม่เหงา สองพ่อลูกก็ยัง ตกปลาอยู่นะฮะสองพ่อลูกยังไม่กลับบ้านกันนะครับ นี่เลยนะฮะ สังเกตนะฮะว่าแบบ วันนี้นะฮะถนนค่อนข้างที่จะเงียบเป็นพิเศษคนอาจจะเดินทาง กลับบ้านกลับช่องที่ต่างจังหวัดกันหรือว่ายังไงนะฮะ เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วที่เชียงใหม่เนี่ยก็คือมีคนต่างจังหวัดมาทำงานกันทั้งนั้นเลยนะฮะ ต่างจังหวัดในที่นี้นะก็คือแบบในโซนภาคเหนือ อาจจะมาจากแพร่น่าน พะเยา อะไรอย่างเงี้ยนะจังหวัดใกล้เคียงนั่นเองนะหรือว่าเชียงรายก็ตามนะฮะ ก็มีคนเดินทางมาทำงานเยอะแยะนะฮะที่เชียงใหม่นะฮะ เขาก็อาจจะกลับบ้านในโซนภาคเหนือกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ บรรยากาศริมปิงตอนเย็นๆนะครับเวลาประมาณ ทุ่มหนึ่งนะครับของวันอาสาฬหบูชาวันสำคัญทางพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งนะฮะ ถนนเงียบเลยนะฮะวันนี้ดู นะฮะแล้วก็แบบ เหมือนท้องฟ้าจะเป็นใจด้วยล่ะนะฮะสำหรับคนที่แบบไปเวียนทงเวียนเทียนนะฮะ แบบ ไม่มีเมฆหมอกเลยอย่าว่าแต่เมฆหมอกเลยนะฮะลม อากาศเป็นค่อนข้างที่จะนิ่งๆนะฮะวันนี้ นี่นะครับก็มาอัปเดตให้เห็นนะครับทุกคน มาอัปเดตให้เห็นบรรยากาศนะฮะดูตอนตอ ตอน้ำ เอ้ตอต้นนี้นะฮะ ก็แบบโผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับแสดงว่าน้ำลดนิดนึงนะฮะทุกคน น้ำมันก็ลดนิดนึงนะ นี่ให้ทุกคนเห็นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ